แม่ข่าวต่อไปนี่นะครับไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับคุณเอกมลนะฮะที่จริงแล้วคุณหมอเนี่ยออกมาย้ำนะว่าคนที่ป่วยโควิดแล้ว
ครับ
ถึงแม้ว่าคุณหายเนี่ยคุณก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นอีก
อืม อืม ครับ
ข่าวนี้ครับตำรวจเมืองแกลงจังหวัดระยองครับไปทลายแก๊งปาร์ตี้ ซึ่งเป็นแก๊งที่เขากักตัวนะครับหลังจากโควิดหมดแล้วคือทุกคนเนี่ยเป็นโควิดจนหายแล้ว แล้วก็อยู่ในช่วงของการกักตัว
ครับ
พอกักตัวเสร็จก็กักตัวเรียบร้อย
อืม
ก็นัดกันครับมามั่วสุมกันนะฮะเสพยาโดยไปเช่าบ้านกลางสวนทุเรียนเพื่อมั่วสุมครับ
โอ้
ซึ่งทางด้านของพันตำรวจโทมานพประสาทนะครับท่านเป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแกลงครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็ร่วมกันแถลงข่าวการจับกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมเสพยาเสพติดในบ้านสวนภูวิลล่ากลางสวนทุเรียนนะครับอยู่ในอำเภอแกลงโดยสามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้ทั้งหมด39 คนเป็นผู้ชาย 21 คนเป็นผู้หญิง 18 คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอายุในระหว่าง 20-30 ปีพร้อมของกลางเป็นยาเสพติดประกอบไปด้วยยา E 57 เม็ดยา K 51.56 กรัมก็เลยควบคุมตัวทั้งหมดแล้วก็หลักฐานเพื่อดำเนินการคดีนะครับจากการสอบสวนเนี่ยทั้งหมดเขาให้การตรงกันนะครับว่ายอมรับว่ามามั่วสุมเสพยากันจริงโดยนัดมารวมตัวกันโดยทุกคนเนี่ยนะส่วนใหญ่เลยนะรู้จักกันในขณะที่ถูกกักตัวเพราะทุกคนเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 อยู่ในสถานที่กักตัวอยู่ที่จันทเขมจันทบุรีนี่แหละ แล้วก็นัดกันนะฮะนัดหมายกันว่าหลังจากทุกคนพ้นจากการกักตัวแล้วนะจะจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับเพื่อนจนกระทั่งพ้นการกักตัวก็เลยเลือกสถานที่ดังกล่าวเป็นจุดศูนย์กลางเพราะสะดวกกับการเดินทางของทุกคนเพราะว่าทุกคนเนี่ยมาจาก3จังหวัดด้วยกันครับก็คือ1ชลบุรี2ระยองและก็จันทบุรีก็เลยนัดกันมาเช่าพูลวิลล่าดังกล่าวจัดงานแล้วก็กระทั่งมาถูกจับกุมล่าสุดเนี่ยนะครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็เลยแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งหมด4ข้อหาด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย1ครับร่วมกันมียาเสพติดประเภท1หรือว่ายาอีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย2ครับเสพยาเสพติดให้โทษประเภท1เมสแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมาย 3. ร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภท2หรือเคตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและ4ครับร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมกันณที่ใดที่หนึ่งในสถานที่แออัดหรือการกระทำดังกล่าวอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยหรือในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อร่วมกันฝ่าฝืนข้อกำหนดออกนอกเขตสถานตามเวลาที่กำหนดอันเป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและการกระทำการใดหรือดำเนินการใดๆที่อาจจะก่อสภาวะที่ไม่ถูกต่อสุขลักษณะซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้โรคติดต่อแพร่ระบาดออกไปตามพรบโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 พร้อมทั้งควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายเตรียมสอบสวนเจ้าของบ้านที่ให้เช่าหากรู้เห็นเป็นใจก็จะดำเนินคดีต่อไปครับ